ไปกันที่เรื่องของงานการเงินอิสลามในประเทศไทยกันบ้างนะครับ โดยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย จัดงาน Thailand Islamic Finance Forum สองพันยี่สิบห้า ผลักดันนโยบายการพัฒนาระบบการเงินอิสลามในประเทศไทย ผ่านหน่วยงานและองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน จังหวัดภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรวิทย์บารู ผู้แทนจุฬาราชมนตรี และประธานเครือข่ายสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดงาน Thailand Islamic Finance Forum สองพันยี่สิบห้า มากกว่าธนาคารการเงินอิสลาม รากฐานเศรษฐกิจที่แท้จริง โดยมีนายโสพล สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ที่ปรึกษาขอไปครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยกรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามประเทศไทย คณะผู้บริหารสหกรณ์อิสลาม หน่วยงานภาครัฐเอกชนเข้าร่วมครับ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือสำคัญของภาคเครือข่ายการเงินอิสลามประเทศไทยและยังเป็นการร่วมผลักดันกำหนดทิศทางและนโยบายการพัฒนาระบบเงินอิสลามในประเทศไทยผ่านหน่วยงานและองค์กรต่างๆซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่สำคัญด้านการเงินอิสลามการเงินฮาลาลในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยอย่างมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติค่ะ
สำหรับมาตรฐาน อี เอส จี สู่การพัฒนาระบบการเงินอิสลามในประเทศไทยอย่างยั่งยืน และการส่งเสริมพัฒนามาตรฐาน ชาริอะห์พิบาลของระบบการเงินอิสลามในประเทศไทย ปัจจุบันมีผู้ให้ความสนใจมากขึ้น โดยจากข้อมูลสหกรณ์อิสลามในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกรายบุคคลรวม สามแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน สหกรณ์สมาชิก สามสิบหก สหกรณ์ภายใต้สินทรัพย์รวม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับ
สหกรณ์กับสถาบันการศึกษาเนี่ยจะร่วมกัน ทำสิ่งที่ว่าโครงสร้าง ของหลักการนะครับโดยเอาหลัก มอกอซิดชะรีอะห์ซึ่งเป็นหลักการใหญ่ของชะรีอะห์เนี่ยนะครับ มาเป็นตัววาง แล้วจะช่วยขยายความเอาหลักการนี้วางเป็นหลักการในการดำเนินงานของบรรดาสถาบันการเงินที่อยู่ใน ระบบนิเวศของการเงินอิสลามเราจะเริ่มในกลุ่มเล็กก่อนนะครับนั่นเป็นข้อเสนอที่หนึ่ง ข้อเสนอที่สองก็คือว่าทำอย่างไรที่จะเอาเรื่อง อี เอส จี เรื่องความยั่งยืน นะครับหรือว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่พูดถึงกันเยอะๆเนี่ย มาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินอิสลามนะครับซึ่งหลักมอกอซิดชะรีอะห์ ที่ได้นำเสนอไว้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เรา จะยกขึ้นมานะครับและเป็นตัววางเป็นหัวใจของหลักอันนี้เพื่อให้การเงินอิสลาม การเงินกระแสหลักเนี่ยพุ่งไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือทำเรื่องความยั่งยืนทำเรื่องของ อี เอส จี ทำเรื่องของสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้าง Impact ในเชิงสังคมมากขึ้น นั่นคือข้อเสนอที่สองนะครับ ข้อเสนอที่สามก็คงเป็นเรื่องของการ พยายามจะเชื่อมโยง ระบบเครือข่ายการเงินอิสลามของในประเทศไทยนะครับกับภูมิภาคมากขึ้น